นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเรา kiew'kung 2549 นะคะ วันนี้จะมาอะไรวันนี้ค่ะแล้วก็จะมารีวิวสกุชชี่พรีวิวนะคะพรีวิวสกุชชี่นะคะที่ได้ที่ซื้อมาใหม่นะคะ จากถนนคนเดินนะคะ จังหวัดน่านนะคะ นี่คือบอกตรงๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็น mini panda bun เห็นไหมอ่ะไม่ได้เข้าไปในกล่อง นี่นะคะเป็น mini panda bun โฟกัสได้ไหมนี่นะคะเป็น mini panda bun นะคะ เดี๋ยวเราลองบีบ นี่แสงเราฉายตรงที่มันมีแสงนะคะ mini panda bun นะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ เดี๋ยวมันเบี้ยวเบี้ยว อันนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะ เดี๋ยวเรา อันนี้เราไม่แน่ไม่แน่ใจค่ะ น่าจะเป็นผู้ชายมันไม่มีโบนะ slow มากแพ็กเกจยับไปหน่อยนะ เดี๋ยวนะขอเวลาตั้งกล้องแป๊บนึงเห็นยัง โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะอยากได้ เพื่อนเราก็อยากได้ เป็นบิสกิตนะคะ อันนี้เป็นบิสกิตโดนกัด เห็นไหม เดี๋ยวจะมาบีบกัน เห็นไหมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย ทีนี้นะคะตำหนิจะเยอะไปหน่อยนะ พูดเบาขออภัยด้วยเนี่ยนะคะสโลไม่เห็นก็ขอไปนะ นี่ แสง นี่ เสียงรบกวนขอให้นะ คือตาเราให้แมวมากินข้าวนะคะ นี่นะคะเป็นบิสกิตโดนกัดนะคะ นี่อาจจะเป็นไส้บลูเบอรี่นะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะจะทาแยมสตรอเบอรี่นะคะ ชิ้นที่หนึ่งก็คือที่ซื้อมานะ นะคะ นี่จะเป็นโดนัทนะคะ มี sprinkle นะคะ ชิ้นนี้คะเราบอกว่า slow มากเลยนะ นี่นะคะ slow จริงๆนะ ถ้าขายอะแพ็กเกจจะยับไปหน่อย ตัวนี้ก็ยับไปหน่อยค่ะ เราแกะออกมาตัวเดียวนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามัน slow จริงหรือไม่ ก็ slow มากเลย เห็นไหมคะ นี่นะ ก็มีทั้งหมดสามชิ้นนะคะที่ซื้อมาใหม่ เดี๋ยวเราก็จะอันนี้อีกนะ คือขอนะลูกไหลเป็นโรคภูมิแพ้เราเราก็จะมาจัดกิจกรรมแจก intro นะคะ เดี๋ยวก็รอคลิปหน้านะคะ โอเค บ๊ายบาย อยากให้เราทำอะไรนะคะ อยากให้รีวิวบาร์บี้ รีวิวแมว แล้วก็คอมเมนต์มานะคะ ท้ากันได้นะ บาย
みんな最高ありがとうかかかかわいい。